นิทานเรื่องเซียนหมอหญิงแม่ลูกอ่อนตอนที่ 27 สู่ขอมาเป็นฮูหยินน้อย นี่มันเล่นตลกบ้าอะไรกันความสามารถล้ำเลิศพิสดารดุจภูตผีสร้างขึ้นอย่างนั้นหรือพลังเหนือธรรมชาติดุจภูตผีที่มนุษย์ธรรมดามิอาจทำได้อย่างนั้นหรือผีกับผีน่ะสิองครักษ์ชุดดำที่พูดสเปะสปะในใจ ก็มองกลับไปที่นายน้อยของตนด้วยตาเป็นประกายนายน้อย ท่านสู่ขอเทพธิดาท่านนี้เป็นฮูหยินน้อยเถอะขอรับสุดยอดมาก นายน้อยตกใจกับความคิดแปลกใหม่ของลูกน้องของเขาทว่าเขาก็อดอพอยักหน้าเห็นด้วยไม่ได้หากนิสัยเข้ากันได้ไปกันได้ก็ดีอยู่หรอกนายน้อย ท่านตั้งเงื่อนไขมากเกินไปแล้วขอรับนางงดงามเช่นนี้เก่งกาจเพียงนี้ท่านยังคิดเรื่องไร้สาระเหล่านี้อีกมิน่าตีนผมของท่านจึงล่นไปข้างหลังมากขึ้นทุกวันองครักษ์ชุดดำอดแขวะขึ้นอย่างไร้มารยาทไม่ได้ นายน้อยที่หมดคำพูดอยากจะต่อยองครักษ์ที่ไม่รู้จักหักห้ามปากคนนี้นัก งามแล้วไม่ต้องสนใจสิ่งอื่นหรืออย่างไรหากเป็นเช่นนี้เขาส่องกระจกทุกวันก็งามดีหรอกแต่เมื่อเทียบกับผู้ที่มีความเป็นได้สูงที่อาจจะเป็นหญิงงามยอดสำรวยคนนี้แล้วหน้าตาของเขาก็ด้อยไปเลยจริงๆโว้ยไม่ใช่แล้วนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยนายน้อยรีบดึงความคิดที่ถูกลูกน้องชักนำไปนอกลู่นอกทางกลับมาเขามองลงไปข้างล่างครุ่นคิดอย่างจริงจัง แล้วพูดว่าเกรงว่านางจะมีเจ้าของแล้วคงไม่ยินยอม อย่าทำให้นางลำบากใจเลยไม่นะขอรับนายน้อยหรือท่านไม่มั่นใจว่าท่านจะสู้กู้ชีหลังเจ้าคนสารเลวคนนั้นได้อย่างนั้นหรือขอรับองครักษ์ชุดดำตกใจเทียบกับเรื่องนี้แล้ว ข้าเป็นห่วงองครักษ์หญิงคนนั้นมากกว่าเสียอีกนางดูเหมือนเก่งกาจกว่าข้าเสียอีกต่อไปท่านคงจะไม่มีอำนาจมากนักนายน้อยไม่อยากสนใจองครักษ์ของตนแล้ว ในขณะเดียวกันเยี่ยนจื่อเสาที่ฟื้นกลับมาเป็นคนปกติ และหลุดออกจากเครื่องพันธนาการในรถคุมนักโทษแล้วในที่สุดเขาก็พบแสงสว่างอีกครั้งเขาไม่รู้สึกเจ็บปวดเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปและสัมผัสถึงความอบอุ่นดั่งแสงอาทิตย์ในฤดูใบไม้ผลิสติของเยี่ยนจื่อเสาที่ค่อยๆกลับคืนมานั้นก็ทำให้เขามั่นใจว่าคนที่ช่วยเหลือเขาคือน้องสาวของเขาที่ไม่ได้เจอกันนานแสนนานความรู้สึกของเขาท่วมท้นสุดจะพรรณนาเยี่ยนจื่อเสามีคำถามมากมายที่อยากถามมีเรื่องราวมากมายที่อยากรู้ แต่แล้วเขาก็ทำได้เพียงมองหญิงสาวตรงหน้ารถคุมนักโทษเงียบๆมองดูนางค่อยๆดึงมือเรียวงามกลับมาแล้วสบตากับเขาหายแล้วหรือยังเยี่ยนอีถามเยี่ยนจือเสาชะงักครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าดีขึ้นมากแล้ว เจ้าชั่วขณะหนึ่งเขาอยากจะถามว่าเจ้าคือเสี่ยวอีเอ๋อใช่หรือไม่แต่แล้วคำถามนี้ก็ถูกกลืนลงไปอย่างรวดเร็วเขารู้ว่าน้องสาวผ่านเรื่องราวมามากมายบัดนี้นิสัยของนางเปลี่ยนไปมากแล้ว ย่อมเป็นเพราะเรื่องราวที่ได้ประสบมาแล้วไฉนเขาจึงจะถามเช่นนั้นได้เล่าหรือว่านิสัยของน้องเปลี่ยนไปมากแล้วก็ไม่ใช่น้องสาวของเขาแล้วอย่างนั้นหรือย่อมไม่เป็นเช่นนั้นแน่นอนไม่ว่าน้องสาวจะเป็นอย่างไร ก็คือน้องสาวของเยี่ยนจื่อเสาเยี่ยนอีเห็นสีหน้าเขาดีขึ้นมากก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจครั้นกำลังจะหันกลับไปเรียกบิดาเยี่ยนจื่อเสากลับพูดขึ้นว่าสีหน้าของเจ้าซีดมากลำบากเจ้าแล้วพี่เองที่ไร้ประโยชน์ ทั้งไม่สามารถช่วยเจ้าเมื่อครั้นเจ้าตกยากลำบากและยังทำให้เจ้ากังวลในยามนี้ด้วย อะเนเนะสิ่งมีชีวิตตัวน้อยส่งเสียงร้องดังขึ้นอย่างอดใจไม่ไหวทันทีเขาเห็นว่าท่านแม่คนงามของเขาเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเขาจึงอยากคุยกับแม่ของเขามีเพียงท่านแม่คนงามเท่านั้นที่รู้ว่าเขาพูดอะไร เสี่ยวเป่าจุดสนใจของเยี่ยนอีถูกเด็กน้อยดึงไปทันทีนางส่งสัญญาณให้เม่ยเอ๋ออุ้มเด็กน้อยมาเม่ยเอ๋อก็ส่งคืนกลับไปยังอ้อมกอดที่คุ้นเคยอย่างรวดเร็วโอเนเนะ สิ่งมีชีวิตตัวน้อยกลับไม่ต้องการให้ท่านแม่คนงามกอดเขาดูออกว่าท่านแม่คนงามของเขาเหนื่อยมากแล้วแต่เยี่ยนอีหอมตัวน้อยอย่างไม่สนใจนัก จากนั้นจึงหันไปทางเยี่ยนชิงแล้วพูดขึ้นว่าท่านพ่อ ปล่อยพี่รองออกมาเถิดเบามือเล็กน้อยนะเจ้าค่ะพี่รองยังไม่หายดีอ้อ อื้มอื้มเยี่ยนชิงโบกมือให้ลูกน้องปฏิบัติตามส่วนตนก็เดินไปข้างกายลูกสาว แล้วพูดว่าพี่รองของเจ้าพูดถูกเจ้าพักผ่อนบนหลังของพ่อก่อนเถิดเยี่ยนอีไม่เข้าใจเยี่ยนชิงจึงหันหลังให้แล้วนั่งยองลงไป ท่าทีคล่องแคล่วราวกับคุ้นชินยอดฝีมือของหอเจ้าสำนักเห็นจนชินตาพวกเขาเดินไปไขรถคุมนักโทษอย่างไม่รู้สึกแปลกใจเยี่ยนอีเสี่ยวอีเอ๋อ เยี่ยนชิงไม่เห็นลูกสาวขึ้นมาเสียทีจึงหันกลับไปเร่งเร้า ไม่เป็นไรเจ้าค่ะเยี่ยนอีรู้สึกเคอะเขินอ่ะ เยี่ยนตัวน้อยดิ้นจนแขนหลุดออกมาข้างหนึ่งและชี้ไปที่หลังของท่านตาเขาอยากให้ท่านแม่คนงามของเขาขึ้นไปพักผ่อนอย่างใจตรงกับท่านตาเยี่ยนอี นางยังคงอยากปฏิเสธเสี่ยวอีเอ๋อไม่อยากให้พ่อแบกแล้วหรือในที่สุดเยี่ยนชิงก็พบว่าลูกสาวไม่อยากขึ้นจากนั้นน้ำเสียงของเขาก็เศร้าหมองลงทันทีเยี่ยนอีได้ยินดังนั้นก็กลัวว่าท่านพ่อคนนี้จะร้องไห้ นางจึงฝืนใจขึ้นหลังพ่อคนนี้ทันทีก็ได้ ขี่ก็ขี่เยี่ยนชิงชะงักไปครู่หนึ่งความเสียใจมากมายพลันมาลายหายไปในทันทีฟ้าสวรรค์รู้ว่าครั้งนี้เขาไม่ได้อยากร้องไห้เพียงแต่เขากำลังคิดว่าลูกสาวสุดที่รักโตแล้วจริงๆไม่เหมือนตอนเด็กที่กระโดดขี่หลังเขาอย่างมีความสุขแล้ว ไม่คิดว่าเอ๋ ลูกสาวสุดที่รักที่ไม่ยอมให้ตาแก่คนนี้แบกตั้งแต่อายุ12กลับเปลี่ยนใจแล้วอย่างนั้นหรือเยี่ยนชิงมีความสุขนักเขาแบกลูกสาวขึ้นมาอย่างรวดเร็วและประหม่าเล็กน้อยถามขึ้นว่าสบายดีหรือไม่ เจ้าตัวน้อยถูกทับหรือไม่ให้พ่ออุ้มเจ้าตัวน้อยดีไหมไม่เป็นไรเจ้าค่ะกลับกันเถอะเยี่ยนอีฟุบหน้าลงบนหลังพ่อไม่อยากเงยหน้าขึ้นมานางหวังเพียงให้รีบกลับถึงสำนักโดยเร็วรู้สึกน่าอายนักอ้อ ได้สิเยี่ยนชิงแบกลูกสาวกลับไปสำนักอย่างมีความสุข ไม่มองลูกชายของตนและผู้อาวุโสก้าวเลยแม้เพียงหางตาคุณชายรองท่านรู้สึกสบายดีใช่หรือไม่ขอรับยอดฝีมือของหอเจ้าสำนักกลับมีใจปลอบประโลมคุณชายรองที่ถูกทอดทิ้งพวกเขาต่างรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงสบายดีไปเถิดเยี่ยนจื่อเสาชินแล้ว